น้องเวทมนต์อวดความน่ารักในชุดแบรนด์หรู เจ้าแม่แฟชั่นตัวจิ๋ว เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างใบเตยอาสยาม เพราะมีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมทายาทคนแรกอย่างน้องเวทมนต์ก็กลายเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตไปแล้วด้วย ซึ่งยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู ทำเอาพี่ๆแฟนคลับหลงหนักมากจนต้องเข้ามาส่องความน่ารักของน้องทุกวัน ผ่านทางอินสตาแกรมคุณแม่คนสวย อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมเบบี้เวทมนต์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของน้องเวทมนต์ตอนที่ใส่ชุดจากโรเบโต คาเวลลี่แบรนด์แฟชั่นสุดหรูจากอิตาลี ที่ขึ้นชื่อเรื่องการสกรีนพิมพ์ลายลงบนเครื่องหนังนั่นเองค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลย ว่าน่ารักมาก น่ารักที่สุด สวยมากๆ ดั่งต้องมนตรา Love you little girl เป็นต้น เรียกว่าภาพเซตนี้น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียว แถมยังใส่ชุดจากแบรนด์ดังอีกด้วย สมกับที่คุณแม่เป็นเจ้าแม่แบรนด์เนมจริงๆค่ะ เพราะแม่ใบเตยนั้นก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่แบรนด์เนมเลยทีเดียว นั่นเองล่ะค่ะ